เฮ้ยเรามาแค่นี้เหรอพี่โบ มันจะอยู่ในป่าอ้อยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปวะโจ
นี่ไง
ไม่เอาผ้าค่อยๆเดินอ้อมเอาผ้าค่อยๆเอาจับมัน
เฮ้ยดันมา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  ดันมาดันมาดันมา พอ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  เฮ้ยดันมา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  ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเอามาก่อนเอามาก่อนอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอด
ดึงไปดึงออก
เดี๋ยว
ไปดึงออกไปดึงออก
เฮ้ยแล้วมันได้กินอะไรบ้างไงเนี่ย
ไปดึงออก ดึงได้ดึงได้
แล้วคอไว้ดีๆนะ
ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยใช้อะไรตัดดีกว่า
ดึงได้
จอใช้อะไรตัดดีกว่า
ดึงได้ครับดึงได้
เฮ้ยหัวมันอะโอ้โห
ออก มันกัดอย่างเดียวเลยพี่
เดี๋ยวขอถ่ายหน้าหน่อย โอ้มัน ติดมันเข้าไปไงวะมันเข้า